นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่อ่านไม่ออกเช่นเคยฮะ โอเคนะใน part ที่เท่าไหร่10นะ10นะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยที่พูดนะเนี่ย โอ้โหบุกบ้านเราซะ เละตุ้มเป๊ะแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยฮะ โอ้โห เละสิฮะ เละไม่ดูเหลือเลยด้วย โอ้ยเดี๋ยว ลองอัดเลย เดี๋ยวผลิตอาหารก่อน พอดีตอนนั้นยังผลิตไม่เสร็จฮะดูซิใครบุกเฮา โอ้โหเวล2หมดเลยระเบิดยังเวลระเบิดยังเวล2เรายังเวล1ไปเลย ยิงเข้าไป โอ้โหพังง่ายมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห จะเหลือไหมเนี่ย จริง จริง ไม่น่าเหลือฮะอย่างนี้ อย่างรวดเร็ว โอ้โหหมดเวลาพอดีเป๊ะเลย โอ้ย เอาไว้แล้วอ่านต่อ อีรอนอนจริงๆจะบุกหน่อยเนี่ย โอ้ย อีกครั้งเนี่ยพวกมันจะบุกก็เนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆแล้วก็บุกยากจริงๆอะเด้อ โอ้โห มันช้าเลยเนี่ยอย่างนี้ โอ้โห คิดแล้วว่าเราจะ ไม่บุกแน่นอน โอ้โห หนักกว่าเก่าบุกบอลที่แล้วยังดีกว่าเยอะเลย โอ้โหตัดสินใจไม่บุกได้ไงวะเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ พอใช้ได้นะ แต่มันน้อยเกินไป ถ้าต้องการน้ำเยอะๆนี่แหละบ้านนี้นี่แหละ ไหนขอดูสำรวจนิดหน่อยสิ ดูจากชั้นเชิงแล้วก็ น่าจะได้นะ ไหนเราเข้าไประเบิดสิ ไประเบิดฝั่งนี้ โอ้โห ใช้งานไม่เป็นงานเลยอย่างนี้ เอาหาที่เรียนอะไรวะเนี่ย ไอ้ทำไมต้องไปบุกตรงนู้นให้บุก ใหญ่มันจะหรือ ปีจิ้งลิงจิ้งลิง ปะบะบะบะ ต้มต้ม เติมเติม เฮ้ยอย่ายิงบอลลูนดิขี้โกงอะยิงบอลลูน เรียบร้อยอย่ายิงบอลลูนเดี๋ยวบอลลูนมันเหลือง อย่ายิงบอลลูน บอลลูนพังไปซะ เฮ้ยบอลลูนจะพังแพ้แล้ว เดี๋ยวขอไปฝั่งนี้ก่อน มาเป็นสูงฮะมาเป็นสูงเราต้องมาเป็นสูง แล้วเขาเรียกว่ามาเป็นสูงตายกับอย่างสูง มาขโมยให้เรียบ มาเฮ้ยมันอย่าใกล้ปืนใหญ่มากนะเฮ้ย เดี๋ยวเรียบเลยนะตายเรียบมึงสิเรียบ จะไม่เหลือสิครับ เดี๋ยวปืนใหญ่ปืนนึงปืนใหญ่วิ่งเลยสิเดี๋ยวสีเขียวแม่งไปขโมยแม่งยิงตาย ไอ้สีเขียวมันจะตายแล้วอะ โอ้โห ใครแม่งมาวางระเบิดวะเนี่ย ขโมยให้เรียบสิครับจะเหลือไว้ทำไม เรียบร้อยพัง สองตัวก็สู้ครับโอ้โหดูสองตัวนี่แต่สีเขียวนี่ไม่น่าจะช่วยอะไรเลย ก็พังก็พังแค่นี้เนี่ย เรียบร้อย ขโมยของก่อน <laughs> พูดอย่างนั้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปสู้โอ้โห สงสารเพื่อนหน่อยเลย อ๋อเนี่ยเพื่อนมันจะตายแล้วเนี่ยปืนบอมก็จะตายด้วย มา ปึ๊บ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  มา เนี่ยยังสู้ไม่เลิกเป็น คนสู้ชีวิตเนี่ยแล้วก็มาพังอันนี้อีก เป็นไง ได้ 100% แน่ๆวันนี้แต่จะไม่ได้เพราะปืนใหญ่เอ้ยปืนบอมนี่แหละ ปืนใหญ่หรือปืนบอมดีวะเนี่ย โอ้เราต้องสู้มันเหลือมันตัวเดียวแล้วนี่เป็นไงไปแล้ว 100% นะดูอย่าดูถูกไอ้สีเขียวมันก็สู้ได้นะเนี่ย ไม่ดู กลับเดี๋ยวนี้เลยนี่ แน่ แน่แน่ แน่ดื้อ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 ไอ้สัตว์เอ้ย เนี่ยไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้เลย เป็นอย่างเงี้ยพอสู้เสร็จเนี่ย ของเท่าไหร่วะเนี่ย ลืม โอเค เติบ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  ตืบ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  ตืบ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  เฮ้ยทำไมตรงนี้ เย่มันเต็มตลอดเลยวะ มา ลองอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวขอทหารสำรองไว้ ให้มันลงไปอีกรอบหนึ่งฮะ เพราะขี้เกียจมาจัดใหม่ มันเบื่อ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเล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 ย เพลินจัดเพลินจัด มา สัก3 ดาว โอ้โหเห็นแล้วไม่อยากบุกอะ เอ๊จะบุกดีไหมเนาะมันต้องคิดหนักซะแล้วตอนนี้ พังมาซะ ไม่เหลือ ของมันของมัน ของมันของมัน เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตูมเป็นไง เดี๋ยวตัวใหญ่บุกอ้าวกูรู้ให้ตรงนี้บุกตรงนู้นโอ้ยตีเลย โอ้โห สุดยอดสิครับอย่างนี้ขอรีบบุกเลยมันมีกองกำลัง เราต้องรีบบุกเราจะนิ่งเฉยไม่ได้มันเล็งไปทางนั้นงั้นเราขอบุกก่อน มันเริ่มยากแล้วคราวนี้ นั่นแปลว่าเราต้องรีบบุก ต้องรีบบุกต้องรีบบุก เราต้องรีบบุกเราต้องรีบบุก ต้องรีบบุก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 โอ้โหมึงยังบุกอย่างเร็วเลยอ้าวเหลือหนึ่งตัวกูลืม ปืบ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 ตัวจะพังวะนะ เอ้ยบ้านพังโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยได้2 ดาวแล้วเยี่ยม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  โอ้โหได้2 ดาวอย่างรวดเร็ว ปืบปืบปืบ ปืบปืบปืบเราได้2 ดาวแบบงงงงงจริงๆไม่ใช่งงเล่นๆ เขาเรียกว่างงจริงๆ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 
พี่ไม่ปล่อยตัวนี้ไง
อ้าวลืมปล่อยได้ไงวะเอ้ย
หนูก็งงเอ๊ะทำไมพี่เก็บตัวมาไว้
ตุ้ม ตุ้มเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายเราต้อง ทำอย่างรวดเร็วเวลาเหลือเท่าไหร่1 นาทีกว่าโอ้น่าจะได้อยู่ไอตัวใหญ่มันกระโดดไม่ถึงอยู่แล้วมันอ้วนจัด ไม่ใช่เด้เป็นตัวใหญ่จัดโอ้ย ปุ้มเรียบร้อยแยกไปคนละทางทำไม มันก็เปลืองสิเออไม่เปลือง ตุ้มตุ้ม พังเรียบร้อย ตุ้มเร็วๆสิโดช้าจังวะ ตัง40,000แล้วเว้ยโอ้จะไปพังมาทำไมมันยังไม่ทำอะไรมึงเลยเนี่ย เอา มึงจะไปพังไอ้ตัวใหญ่ทำไมวะมันยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะเนี่ย มันเปลืองเวลาเข้าใจไหม ดูมันทำดูมันทำ มันเปลืองเวลาไหมเนี่ย ตุ่มตุ่ม กว่ามันจะตายอีกเนาะ ใช้ระเบิดกี่ลูกเลย โอ้โห ดูมันไปไปก็ช้าเนาะ เร็วๆตุ่มตุ่มแล้วอีก2 ครั้งเนี่ยใช้เวลากี่วิวะเนี่ย พอมันจะระเบิดหมดเนี่ยเอาตังค์เร็วๆเอาตังค์ เร็ว5 วิสุดท้าย ตุ้มตุ้ม เร็ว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 สได้ เย้ทำไมมันทำช้าอย่างนี้วะเนี่ย ไหน อย่างน้อยก็ได้ตังค์อีก60,000วะ ใครผลิตทหารกันอยู่แล้วใช่ไหมใครขายตัวใหญ่รู้เลย ปุ๊บ90ได้90เองเหรอเนี่ย
ที่ไม่รับเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวจะอัปเดตตัวเลยดีแล้วเนี่ยคราวนี้
ตัวระเบิดพี่ไม่รับเนี่ย
อัพอะไรดีวะ อะไรดีนะ ไม่อัพดีกว่านะวันนี้ เราต้องเก็บตังค์ไว้เยอะๆ โอเค ถ้าวันนี้ใครชอบกดไลค์ชอบมากดซับนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน